ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Aquarium Designer ตัว demo ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวแต่งตู้ปลานะ ก็เหมือนจะมีคนเขา request มาให้เราแต่งตู้ปลาตามที่เขาต้องการประมาณนั้น ซึ่งตัวเกมเต็มเนี่ยได้ออกวางจำหน่ายแล้วนะเมื่อเร็วๆนี้เองครับ เขาก็เปิดให้โหลดตัว demo นะครับมาทดลองเล่นได้ด้วยนะ ผมเลยลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เผื่อว่ามันสนุกเนี่ยแล้วก็ค่อยสนับสนุนกันนะเกมแท้นะครับ ก็เดี๋ยวเช่นเคยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถโหลดตัว demo มาทดลองเล่นกันได้เลยครับ แล้วก็ถ้าสนุกนะอย่าลืมอุดหนุนเกมแท้กันด้วยนะ โอเคครับ เราก็จะไปแต่งตู้ปลากันเลยนะ ก็พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอีเมลนะมี2ฉบับนะครับ ก็ฉบับแรกเนี่ยเป็นของลุงโจนะลุงโจเขาส่งมานะครับ ก็คือเขา request นะครับ ต้องการตู้ปลานะที่มีหินขนาดใหญ่นะ1ก้อนนะ แล้วก็ต้นไม้พันธุ์อะไรก็ได้นะครับ3ต้นนะ ต้องมีปลาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมตกแต่งให้เขาด้วยนะ1อัน โอเค รับงานไปเลยครับปุ่มเขียวๆนี่ ก็ตรงที่ลูกศรชี้เนี่ยเขาก็จะให้เราดู quest ได้นะ แล้วก็มีร้านค้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราทำ quest เสร็จทั้งหมดเนี่ยแล้วก็กด finish ได้เลยนะ โอเค นี่ครับ พอกดเข้ามาที่ร้านขายของนะ มันก็จะมีตอนนี้ที่ปลดล็อกนะครับ เป็นหินแกรนิตนะ ก็มีอันเดียวนะ ให้เราเลือกได้ ก็กดไปเลยละกัน มาครับ อันนี้คือตู้ปลาของเรานะ เราก็สามารถหมุนได้ด้วยนี่ กด WASD ครับ เป็นการหมุนนะ ซูมเข้าซูมออกได้ครับ ใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะ แล้วก็คลิกขวาเป็นหมุนตู้ปลา โอเค ก็เขาต้องการหิน1ก้อนชิมมิ วางไปเลยครับ ปึ๊บ ตอนนี้ quest วางหินของเราเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วครับ ต่อมาเนี่ยจะต้องปลูกต้นไม้3ต้นนะ ต้นไม้3ต้น ไหนดูซิ ก็เท่าที่นับดูเนี่ยในตัว demo นะ ก็เลือกได้4ต้นนะครับ ก็มีอะไรบ้างเนี่ย คองโก้นะ แล้วก็มี Moneywort Dwarf แล้วก็ Marsh Seed Box ก็ถามว่ารู้จักไหมนะครับ ก็ไม่รู้จักเลยสักต้นนะครับ โอเคผมจะเอานี้แล้วกัน เป็น Dwarf ชื่อมันออกเสียงแปลกๆแฮะ10เหรียญเหมือนกันนะ วางไปครับเอาอันนี้สัก2ต้นดีป่ะ แล้วก็เมื่อกี้มีอะไรบ้าง แล้วก็จะเอาคองโก้ด้วยคองโก้ คองโก้ไว้ไหนดีคองโก้ ก็เอาไว้ริมๆก็สวยดีนะ เฮ้ยเอาไว้ติดหินตรงนี้ดีกว่า คองโก้เราไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ ประมาณนี้ โอเค ไหนดูซิก็ใช้ได้อยู่นะ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ดู quest ก่อน ต่อมาเนี่ยต้องการปลา2ตัวนะ ปลา นี่ครับ แล้วก็เลือกมันที่ fish นะ มันก็จะมีปลาเป็น black tetra นะ แล้วก็ dwarf catfish นะครับ catfish นี่ปลาดุกใช่ไหม นี่ไง เป็นปลาดุก แล้วก็มี sterba นะ ก็คือผมไม่รู้จักเลย อันนี้เหมือนปลากัดนะครับเนี่ย แล้วก็นี้ spot blue eye นะครับ เป็นปลาตาสีฟ้าลายจุด โอ้ก็มีหลายพันเลยครับคุณผู้ชม เป็นพวกปลาหมอสีปลาอะไรเนี่ย โอ้โห เยอะเลยนะ ปลากัดดีกว่า ก็จัดปลากัดมา1ตัวซิตรงนี้ เปิ๊บ เอาปลากัด2ตัวเลย โอเคไหม นี่ครับ แล้วก็ปล่อยปลากัดไปแล้วครับ นี่เห็นไหม2ตัว ว่ายกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักใช่ จากนั้นเนี่ยมันจะมี quest เสริมนะ ให้เราตกแต่งนะครับ1อันนะ ก็คือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำ นี่ไงตกแต่งแล้วเลือกตรง decorate ครับ มันก็จะมีโอ้โหอะไรเนี่ย เป็นหินรูปร่างแปลกๆนะ คือราคาเนี่ยแพงกว่าพวกปลาพวกต้นไม้อีกเนี่ย นี่ครับเป็นประติมากรรมอะไรก็ไม่รู้ ก็เลือกได้แค่2อันเองนะ ผมเอารูปปั้นแล้วกันนะ มัน16เหรียญเท่ากันนะครับ ไหนมาดูดิ นี่ครับ เป็นรูปปั้นหน้าตาแปลกๆน่ากลัวใช่ ก็วางตรงนี้ไปเลยครับ เปิบ ตอนนี้ quest ของเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ แล้วก็สามารถ finish ได้เลยครับ กดไปเลย นี่ครับ level up ด้วยนะ แล้วก็ได้เหมือนเป็นหีบมานะ ก็กดเปิดดูซิ อ๋อ ก็คือเราทำ quest เสร็จเนี่ย มันก็จะปลดล็อกเหมือนของนะครับ ให้เราไปแต่งตู้ปลาในด่านต่อไปประมาณนั้น โอเคครับ ก็ไปที่ออฟฟิศกันเลยครับ กดปุ่มเขียวๆไป อันนี้คือ quest ที่เราทำเสร็จแล้วนะ ของลุงโจนะ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับ เป็น quest ของคนชื่อจอห์นสันนะ มาดูซิ นี่ครับ จอห์นสันนะครับ เขาต้องการตกแต่งตู้ปลานะ ตามที่ลูกชายเขานะครับ ชื่อจิมมี่ครับ ก็โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กดรับงานไปเลย มาครับ มาต่อกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบใหม่นะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบ remove to นะ ก็จะเป็นเหมือนว่าลบออกประมาณนั้น เราสามารถ remove ของที่เราไม่ต้องการนะครับ ลบออกไปนะ ตรงนี้มีหัวกะโหลกอยู่ เรากดปุ๊บ ก็หายไปแล้วนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะสอนเป็น sharp tool นะ sharp tool เนี่ยจะสามารถปรับระดับนะครับของพื้นผิวอะใช่ปะ เราสามารถปรับให้มันลดลงมานะ นี่ ไอ้ตรงหินหินเนี่ยนะ จะได้แบบเรียบๆหน่อยประมาณนั้น ก็เกมมันก็ละเอียดดีนะ แล้วก็แปลกด้วยนะ คือผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ คือเราไม่ต้องไปตกแต่งตู้ปลาของจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย เกมมันก็แบบเพลินๆดีนะ นี่ครับ เราสามารถลบพื้นผิวนะครับ ที่เราไม่ต้องการนะ แล้วก็ปรับแต่งให้มันสูงต่ำตามที่เราต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้ดีไหม ไม่รู้ดิ มั่วๆ ผมก็แต่งไม่ค่อยเป็นนะคุณผู้ชม ประมาณนี้แล้วกันนะ ไหนมาดู quest สิ quest นะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอาภูเขาออกไปนะ นั้นแสดงว่าเราจะต้องลบมันออกไปนะครับ ก็จัดไปครับ ก็ลบให้มันถึงพื้นไปเลยนะ ก็หมุนตู้ปลาหน่อยสิ จะทำให้มันเรียบไปเลยแล้วกันนะ เรียบแบบเท่ากันให้หมดเลยครับ นี่ ตรงนี้ยังมีเนินเหลืออีกนิดนึงครับ เรียบร้อย ไหนมาดู quest ต่อครับ ก็คือเขาต้องการอะไรเนี่ย Heating Pro Aqua นะครับ มันคืออะไรครับ ผมก็ไม่รู้จัก อาจจะเป็นเครื่องมืออะไรสักอย่าง คือมันเป็นศัพท์อะไรก็ไม่รู้นะ ที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณผู้ชม มันเป็นศัพท์แบบคนตกแต่งตู้ปลาเขาน่าจะรู้เรื่องกันนะ มันคือไอ้เครื่องนี้หรือเปล่า เป็น hydro pump นะครับ น่าจะเป็นพวกออกซิเจนใช่ปะ ก็ติดไปแล้วกันนะ นี่คือเรารับงานเข้ามาในบ้านเขาเลยนะครับ เนี่ยมีรูปของจิมมี่นะครับ อยู่ด้านหลังนะ คุณผู้ชมเห็นไหม แล้วก็จะติดเป็นออกซิเจนนะ ก็0เหรียญนะ อันนี้ฟรีด้วย ก็ติดไปเลยครับ จากนั้นเนี่ยต้องการ Species of Fish นะครับ 2 อันนะ Species of Fish Species มันแปลว่าสายพันธุ์ใช่ไหม ผมวางต้นไม้ก่อนดีกว่าครับ 5 อันนะ แต่อันยากๆเราไว้ที่หลังครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้ใหม่นะครับ ที่เราปลดล็อกมานะ ก็จะมีอเมซอนด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Fanwort Cryptocoryne นะครับ ชื่อแปลกๆ เอาอันนี้ Cryptocoryne อะไรก็ไม่รู้ วางไปครับ เอามา2ต้นสิ ปึ๊บ แล้วก็เมื่อกี้มีอเมซอนใช่ไหม มา อเมซอนมา เอาอเมซอนใกล้ๆกันตรงนี้ หมุนสักนิดนึงครับ เพื่อความสวยงาม ป๊าบ เงือ นี่คือสวยแล้วใช่ปะ ก็สวยแบบแปลกๆ นี่ครับ เรียบร้อย quest อัปเดตแล้วนะ จะว่าไปนะ เราไม่ได้ดูรูปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาต้องการแต่งเหมือนในรูปหรือเปล่านะ นี้มีปลาเสือดาวด้วยนะ 6 เหรียญใช่ไหม Species of Fish 2 นะครับ ก็คือปลากี่ตัวก็ได้แต่ว่า2สายพันธุ์ถูกปะ ก็อาจจะใช่นะ ประมาณนี้มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับนี่ มี 4 ตัว แล้วก็ Quest Heating Pro Aqua นี่ยังไม่เสร็จนะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ อ๋อ นี่ไง Heating Pro นะ ก็จะเป็นเหมือนเครื่องที่มันทำให้รักษาอุณหภูมิละมั้งนะ น่าจะใช่ครับ ติดไว้มุมขวาแล้วกัน ประมาณนี้ ก็คือตอนนี้เนี่ยอุณหภูมินะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะ 16 องศา โอเค มีแบบอุณหภูมิด้วยเหรอ นี่ครับ เราสามารถปรับอุณหภูมิในตู้ได้นะครับ เขาให้เราปรับจาก 16 เป็น 24 โอเค เรียบร้อย อ๋อ ก็คือปลาพันธุ์นี้เนี่ย ต้องการน้ำนะครับ ที่อุณหภูมิ 24 องศา โอ้โห เกมนี้ไม่ธรรมดา ละเอียดมากครับ อีก quest หนึ่งเนี่ย เหมือนเขาจะให้เราตกแต่งให้เหมือนในรูปหรือเปล่าครับ เป็น quest รองนะอันนี้ ก็ไม่รู้ว่าทำไงอ่ะ มันไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนเลยด้วยนะ ก็ตรงนี้มีหีบสมบัตินะครับ ที่เราเพิ่งปลดล็อกมานะ ใช้เงิน 20 เหรียญครับ ก็เอามาด้วยครับ เพราะว่าเห็นในรูปเนี่ยเขามีหีบสมบัติด้วยนะ ก็จัดมาครับ มีหีบอยู่ตรงกลางเลยครับ ป๊าบก็ให้ มันไม่เหมือนในรูปเลยนะ quest มันก็เลยไม่สำเร็จหรือเปล่า งั้นเราจะวางหินไปด้วยครับ เป็นหินแกรนิตนะ อันนี้ ก็ไม่รู้ใช่หินอันเดิมหรือเปล่าครับ ก็วางไปเลยครับ ก้อนใหญ่ๆนี้ มา ไหนๆมันก็เป็นตัว demo ใช่ไหม ผมก็จะตกแต่งให้มันเยอะๆไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เล่นต่อไม่ได้แล้วนะ เกมเขาน่าจะจำกัดเวลานะครับ ก็ตรงนี้มีเสาด้วยครับ ก็จัดมาเลยครับ เสาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ ตรงนี้อายิโนโมโตะมากครับ วางไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนทรายใช่ป่ะ เฮ้ย เราใส่ทรายไปได้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้มันเป็นหินนะครับ พอใส่ทรายไปแล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่งอะนะ มีอะไรอีกไหม ต้นไม้ เอาต้นไม้มาด้วยมา อเมซอนใช่ป่ะ จัดมาดิครับ ก็ใส่มั่วแล้วครับ ตอนนี้คุณผู้ชม นี่เป็นอาหารปลาเหรอ แต่ว่าเรายังไม่ปลดล็อกกันนะ แล้วก็จะใส่ต้น seed block ไปครับ มา seed block ไปตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ครับ ก็จะได้ตู้ปลาประมาณนี้หมุนแบบ 360 องศาโชว์ไปทีครับ ก็ไม่รู้มันสวยหรือเปล่านะ แต่ก็ผมก็ทำสุดความสามารถแล้วนะคุณผู้ชม ครับ ก็สำหรับเกม Aquarium Designer นะ ผมก็จะจบไว้เท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้แบบฟรีๆเลยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย